การประปาส่วนภูมิภาคสาขาปทุมธานี เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย มีพื้นที่ให้บริการน้ำประปากว่า สี่ร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมอำเภอสามโคก อำเภอลาดหลุมแก้ว อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี และบางส่วนของอำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีผู้ใช้น้ำที่อยู่ในความรับผิดชอบกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ราย ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งสู่องค์กรที่เป็นเลิศและยั่งยืน ด้านการให้บริการและบริหารจัดการน้ำประปา ซึ่งอยู่ในความกำกับดูแลของนายกฤษ ก้อนนาค ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาปทุมธานี และเพื่อยกระดับการเป็นหน่วยงานที่ให้บริการประชาชนตามมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวก ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง เกณฑ์ด้านกายภาพ สำนักงาน ตั้งอยู่บนเลขที่ แปดทับหนึ่ง ตำบลบางปรอก อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี การเดินทางมีความสะดวก ด้วยระบบขนส่งสาธารณะที่หลากหลาย ให้บริการนอกเวลาราชการโดยไม่หยุดพักกลางวัน การเข้าถึงจุดให้บริการ มีป้ายบอกทิศทางชัดเจน ออกแบบอาคารสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ ออกแบบผังงานระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดให้บริการ โดยคำนึงถึงความรวดเร็วและต่อเนื่อง มีพื้นที่ว่างให้เจ้าหน้าที่เคลื่อนไหวร่างกายที่สบาย จุดอันตรายมีแถบสีเตือนให้ระมัดระวัง ไฟแสงสว่างมีอย่างเพียงพอ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีระบบคิวให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองเอกสาร มีจุดประเมินความพึงพอใจ กำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ จัดให้มีเขตสูบบุหรี่ มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีมาตรการป้องกันทั้งในส่วนของเจ้าหน้าที่และประชาชน สอง เกณฑ์ด้านคุณภาพ สองจุดหนึ่ง ระดับพื้นฐาน การประปาส่วนภูมิภาคสาขาปทุมธานี ได้สำรวจความต้องการของผู้รับบริการผ่านหลากหลายช่องทางพบว่าต้องการให้พัฒนาปรับปรุงด้านวันและเวลาการให้บริการ ซึ่งได้เพิ่มเติมการให้บริการได้แก่ รับชำระค่าน้ำประปา ณ ศูนย์ราชการเบ็ดเสร็จ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โครงการเติมใจให้การตามชุมชนในช่วงวันหยุดราชการ ในส่วนของกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน ได้ดำเนินงานตามคู่มือมาตรฐานการจัดการข้อร้องเรียน และมีระบบการติดตามแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนไว้อย่างชัดเจน การบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน ได้ร่วมมือกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พัฒนาระบบขอติดตั้งระบบน้ำประปาและไฟฟ้าเบ็ดเสร็จได้ในคำขอเดียว ใช้เครื่องอ่านบัตรสมาร์ทการ์ด เพื่อใช้ฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์กรมการปกครอง ไม่ต้องร้องขอสำเนาทะเบียนบ้านจากผู้รับบริการ มีการทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจเป็นประจำทุกปี เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างต่อเนื่องไม่หยุดชะงักสำหรับการประเมินความต้องการกำลังคนที่จำเป็น และการจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสม ได้จัดทำเป็นคำสั่งและตารางงานการให้บริการ กำหนดให้พนักงานให้บริการนอกเวลาราชการและช่วงพักกลางวัน สอง เกณฑ์ด้านคุณภาพ สองจุดสอง ระดับสูง ภูมิทัศน์บริเวณสำนักงาน จัดให้เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจ อาคารสถานที่จัดให้มีอุปกรณ์เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงได้ ตามกฎกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีการจัดการขยะ จัดกิจกรรมภายใต้แนวคิด หนึ่ง เอ สาม อาร์ งด เลิก ลด ใช้ซ้ำ และหมุนเวียนกลับมาใช้งาน ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี การบริการประชาชนแบบออนไลน์ มีระบบยื่นคำขอต่างๆผ่านเว็บไซต์ โดยให้ระบุรายละเอียดให้น้อยที่สุด เพื่อลดขั้นตอนและเวลา มีการนำปัญหาการให้บริการหลักได้แก่ การปิดเปิดจ่ายน้ำชั่วคราว เพื่อซ่อมแซมท่อประปาที่เสียหายฉุกเฉิน มาถอดบทเรียน ออกแบบ วางแผน ปรับปรุง โดยนำหลัก พี ดี ซี เอ มาใช้ จนได้รับคำชื่นชมจากผู้รับบริการ มีการแสวงหาวิธีการให้บริการใหม่ๆ ได้แก่ ระบบชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code แทนการรับเงินสด นำ Microsoft Excel มาปรับใช้กับงานเอกสารเพื่อลดเวลาการทำงาน ประดิษฐ์เครื่องตรวจจับอุณหภูมิ และเครื่องแจ้งเตือนค่าปริมาณของแข็งที่ละลายในน้ำทั้งหมด พร้อมแจ้งเตือนผ่านไลน์เพื่อสนับสนุนงานบริการหลักของหน่วยงาน นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลและการรับรองต่างๆ มากมาย สำหรับการยกระดับเป็นศูนย์ราชการสะดวกตามแนวทางปฏิบัติที่ดี ได้ปรับเวลาการให้บริการผ่านระบบ พี ดับเบิลยู เอ Contact Center หนึ่งหกหกสอง เป็นบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเครือข่ายความร่วมมือบูรณาการให้บริการกับหน่วยงานต่างๆ มีนโยบายสร้างความเป็นผู้ประกอบการของเจ้าหน้าที่ เพื่อตระหนักถึงการลดน้ำสูญเสีย มีการนำนวัตกรรมของหน่วยงานอื่นมาต่อยอดปรับใช้ เพื่อพัฒนาบริการให้ดียิ่งขึ้น สาม เกณฑ์ผลลัพธ์ ผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ ผ่านช่องทางการสำรวจต่างๆ พบว่า ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก สิ่งที่ต้องการให้พัฒนาปรับปรุงได้แก่ วันเวลาการให้บริการ ซึ่งได้ปรับปรุงการบริการให้ดียิ่งขึ้นแล้ว และจากการจัดการด้านกายภาพ คำนึงถึงความรวดเร็วและต่อเนื่อง ส่งผลให้ใช้เวลารับชำระค่าน้ำประปาเพียง สี่สิบเก้า วินาทีต่อราย ลดเวลาการให้บริการได้สูงถึงร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดแปดศูนย์ จากการเพิ่มช่องทางให้บริการ มุ่งเน้นด้วยระบบเทคโนโลยีแทนการเดินทางมายังสำนักงาน ใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา เสมือนยกสำนักงานไว้บนมือถือ ส่งผลให้การดำเนินงานสูงกว่าเกณฑ์ที่การประปาส่วนภูมิภาคกำหนด สุดท้ายนี้ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาปทุมธานี ยังคงมุ่งมั่นพัฒนา คิดค้นแนวทาง เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย เพื่อยกระดับการให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ก่อให้เกิดความพึงพอใจ และภาพลักษณ์ที่ดีต่อหน่วยงาน ให้สมกับเป็นหน่วยงานที่ให้บริการประชาชน ตามมาตรฐานการให้บริการ จี อี ซี ซี ต่อไป